สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องออมสินกับพี่นินิว Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่นินิวนะคะก็จะมารีวิว ของเล่นเจ้าหญิงบาร์บี้นะคะ เป็นเจ้าหญิงนะคะนี่นะคะ ซื้อมาในราคา ยี่สิบบาทนะคะ ซื้อที่เอ่อบิ๊กซีนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมีผู้ช่วยนะคะ คือคุณแม่ของเราเองนะคะ เพราะว่าพี่นินิวเขาต่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยค่ะนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็เดี๋ยว คุณแม่ก็จะเป็นคนตัดให้นะคะ โอเค แล้วเราก็แกะนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านกล่องกระดาษนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่แกะนะ เขาก็มีที่แกะให้ เดี๋ยวก็ไปดูตอนแกะเสร็จก่อนนะคะ อ่ะ พิว ตอนนี้ค่ะก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาทั้งหมด
บ้านจะออกมาเป็นรูปแบบนี้
บ้านนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพ
ไม่รู้ว่าไหน
ู นี่นะ ก็จะมีทั้งหมดสองกล่องกระดาษนะคะ อุ้ยขาด นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ สองหน้านะคะก็ดีนะคะที่ว่าเขาแบบทำมาเป็นสองหน้าเลยนะคะ นี่นะคะเขาทำมาเป็นสองหน้าเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้างในด้วย
เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน
เดี๋ยวแกะก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แกะเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันเลยค่ะ แผนรองนะคะของแผ่นบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คุณแม่ยังแกะไม่หมดเลย
วางค่ะ
นี่คุณแม่ยังแกะไม่หมดเลย แม่ยังแกะไม่หมดคุณแม่ยังแกะไม่หมด
ไหนตรงไหนคะ โอ๊ย ทำดีๆสิคะ
ใช้มือมันแกะยากนะคะ เลยต้องใช้ตูดส้อมนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็กำลังดูวิธีการต่อนะคะ เพราะว่าพี่นีนิวนะคะ ต่อไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลยเริ่มต่อ ถ้าต่อก็ต้องใช้เป็นนานมากเลยนะ ถ้าพี่นินิวต่อเองนะ จะใช้เวลานานมากๆอุ้ยคุณแม่ตกแล้ว
อืม
นี่นะคะ คุณแม่ก็ต่อแล้วนะคะ ก็นี่นะคะก็เป็นส่วนแรกนะคะ เป็นน้ำพุนะ ว้าว แล้วก็เป็นราวลวดนะคะ แม่ต่อได้ไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ เป็นน้ำพุนะคะ เอี่ยมๆนี่
อ่ะปล่อยไว้ก่อนนั่นแหละ
นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดู แล้วก็อันนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็อยู่ตรงนี้ นี่สวยค่ะ นี่นะคะเป็นโคมไฟนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คุณแม่กำลังโตนะคะอ๋อนี่เรามีตัวละครด้วยค่ะ น้อง เดี๋ยวตั้งชื่อนี้ชื่อว่านิจังนะคะ น้องนิจัง อันนี้เนะจังนะคะ เนะจัง อันนี้ โกจังนะคะ โกจัง อันนี้ อี คิว จัง อี คิว จังนะคะ โอเคค่ะ น้องเนะจัง โกจัง คิวจัง จำชื่อไม่ค่อยได้ละ เดี๋ยวก็ดูตามแบบแล้วกันเนาะ นี่นะคะน้องเนะจังนะคะ ก็จะอยู่ตรงระหว่างของ หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน หน้าบ้าน ของตรงนี้นะคะ น้องเนะจังตรงนี้ ใช่แบบ นี่ แล้วก็พี่คนนี้นะคะ ที่กำลังโบยบินนะคะ อยู่ในบ้านเดี๋ยวเราค่อยต่อ แล้วก็นี้นะคะ อยู่ประมาณระหว่าง ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อยู่ตรง นี้นะ คุณแม่กำลังต่อตัวบ้าน ตอนนี้ก็ได้เป็นห้องน้ำแล้วนะคะ เป็นห้องน้ำ สวย นี่นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วว้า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 ว เดี๋ยวเราก็เอานี่นะคะวางเอาตรงนี้ เรียบร้อย นี่ไงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไง นี่ นี่แม่อยู่ตรงนี้ ทีนี้หนูก็ขอลงมือทำเองบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เอาไปต่อแป๊บหนึ่งนะ นี่เราก็จะมาตรงนี้นะคะ เป็นนี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ นี่นะคะ ก็จะ นี่เป็นรั้วบ้านนะคะ นี่อะไรอ่ะ นี่ค่ะพุ่มไม้หลังบ้านนะ เหมือนจริงมากอ่ะ ดูดิค่ะ เหมือนจริงมากๆเลยนะ ยังคะคุณแม่ บ้านตกแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อีกทางหนึ่งเนาะ นี่แม่อะ แม่ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเค ใช่เหรอ นี่ อุ้ยหลุด หลุดหมดแล้ว ทำไมถึงหลุด เพราะอะไร เดี๋ยวขออนุญาต ไปดูตอนที่ต่อใกล้จะได้ประมาณหกสิบเก้านะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือ แค่สองนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันเลย นะคะ นี่จะหลุดนะ โอเคนะคะ ตอนนี้บ้านเจ้าหญิงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย